มีทั้งหมด 3 สี สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
สวัสดีครับในวันนี้เราอยู่กับผมพุทธเติ้ล KGC ในวันนี้เรามาอยู่ในเกม City Skylines EP ที่ 1 EP นั้นก็คือมันจบด้วยการล้มละลาย มันล้มละลายหลังคลิปครับก็อาจจะไม่ได้มีภาพให้เห็น ซึ่ง เราก็จะมาเริ่มใหม่ อันนี้ผมได้ Access มาแล้วเพราะตอนนี้คือผมต้องรีบ ผมสามารถลงคลิปได้เพียงแค่ อันนี้คลิปนี้ผมจะอัดแค่ 20 นาที ถ้าตรงไหนเกินก็คือตัดนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีคลิป footage เหมือนกัน อันนี้ให้มา แค่นั้นนะ ก็คือตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการประหยัดตังค์ เพราะเมืองนั้นผมเข็ดในการที่ว่าใช้ตังค์แบบไม่ประหยัดมานานละ คือถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมเราพี่ถึง ใช้ การเอาโฆษณาใน Roblox มาลง ก็ เข้าใจคำว่าคนไม่รู้ไหมครับ ตอนนี้ผมก็ ยังไม่แน่ใจกับเรื่องนี้ผมก็เลยอาจจะต้องขอ โฆษณาไปก่อนเป็นการชั่วคราว โฆษณาเพื่อไม่ได้เอาผลประโยชน์ อันนี้จงเข้าใจ โฆษณาไม่หวังพึ่งประโยชน์ครับผม หวังพึ่งว่า ผมหวังไว้อย่างเดียวก็คือ ถ้าเราทำคลิปอะ เราหารายได้ จากการโฆษณามันเป็นอะไรที่ทำให้คนดูเขาไม่ชอบไอ้โฆษณาไม่มีใครชอบครับไม่มี ผมเข้าไปดู YouTube เองผมก็ยังไม่เคยชอบ เราก็เลยอาจจะรู้กันได้ชัดเจนว่า ใน อนาคตเนี่ย คือ ผมก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ถ้าผมคิดผมก็คงคิดไปนานแล้วป่ะ แต่ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลง คลิปนี้อาจจะประมาณ10 นาทีพอ เพราะผมแค่อยากจะมาบอกว่าที่ผมหายไปไหนมานานก็คือผมก็ต้องตามงานโรงเรียนนะ ก็จากที่โควิดทำโควิดมาเนี่ยก็ทำให้ผมค่อนข้างที่จะ ติดศูนย์ เยอะมาก ให้การนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้กลับมาทำคลิป แบบ ยังไม่ได้ทำคลิปแบบ 100% อ่ะ อาทิตย์ก่อนนี่ก็คือหายไปทั้งอาทิตย์ก็นั่นแหละครับ เรื่องนั้นเลย ก็จะให้ทุกคนได้รู้ว่าที่จริงแล้วผมไม่ได้ นั่งอู้งานหรือขี้เกียจคือคลิปอะผมจะพยายามลงให้ได้แต่ พอมีคนนึงมาบ้านเสร็จปุ๊บเขาไม่เคยฟังครับเขา เป็นคนที่นิสัยของเขาคือต้องแอนตี้หรือสั้นๆว่าต้องเป็นคนที่ โอเคดี very good คือต้องเป็นคนที่แบบ very good มากคือตัวเองต้องแบบ ตัวเองสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องฟังคนอื่น ซึ่งผมก็ขอเขาไปหลายรอบแล้วนะครับว่าเรื่องขอเรื่องหนึ่งได้ไหมก็คือการที่เวลาผมอัดคลิปคุณอย่าเพิ่งพูด เขาก็พูดครับเขาไม่สนใจด้วย พูดไปแล้วเขาก็ไม่สนครับ ก็จะไม่ได้ลงคลิปคือช่วงเย็นเนี่ยก็จะ ไม่มีคลิปให้ลงไม่มีคลิปให้ดูครับ จนว่า เกมผีจะมา ขอร้องเธอดูเกมผีหน่อย คือผมเป็นคนที่กลัวผีนะถ้าทุกคนรู้กันอยู่แต่นั่นคือผมพยายามกล้าเพื่อให้คนดูได้ดูเลยนะนั่นเนี่ย เฮ้ยเราเปิดตอนกลางคืนไหนหมดนั่นไง เล่นเล่นเล่น เราต้องตัดเวลาก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเงินเราจะหายไปกับการ นั่งเสียภาษีที่เราต้องจ่ายในอนาคต ผมมีมอดอยู่ อันนี้ถ้าหลายๆคนอาจจะ ไม่ได้เห็นนะแต่เวลาของเราก็เหลือน้อยละ คือผมไม่สนใจเรื่องไอ้นั่นแล้วเพราะ ถ้าผมพยายามทำให้ถนนมันดี พอใช้งานจริงมันก็ห่วย เพราะงั้นผมจะไม่สร้างถนนแบบดีๆแล้วนะครับ จะสร้างถนนแบบกริดนะฮะ ซึ่งบางคนก็อาจจะกำหมัดนะครับเพราะถนนแบบกริดมันเป็นอะไรที่ นอนปลื้มครับมันไม่ปลื้มมันไม่สวยมันไม่ดี ก็ว่าไป ที่ทุกคนรู้กันดีเนี่ยนะฮะคือ กริส มันสวยนะครับเพราะตึกสูงๆซึ่งเมืองนี้ผมจะปรับภาษีถ้าคนดูเจสซี่นะผมจะขออนุญาตไม่แปะแปะช่องเดี๋ยวแปะ <laughs> เกือบพูดว่าไม่แปะแล้ว เดี๋ยวผมโดนนาม่านะครับผมต้องแปะช่องไว้ด้วยพูดชื่อก็ต้องบอกช่องครับ ช่องนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาทำคลิปนี้เหมือนกัน เหมือนกันด้วยนะต้องเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะและใน EP 1.5 มาเจอกัน
ตอนนี้ผมเห็นนะครับว่ามีอยู่แค่ 12% นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กดง่ายๆครับ แค่กดตรงปุ่มแดงๆครับ กดเพื่อให้กำลังใจผมนะครับ